ชาเขียวช่วยลดความหิวจุกจิกแล้วก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายเราจริงไหม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ และรู้สึกว่าน่าจะเย็นต่อเนื่องไปจนถึงวันอังคาร ทราบไหมคะว่าอากาศหนาวเนี่ยมีผลกับระบบการเผาผลาญของเราค่ะ เพราะว่าอากาศที่เย็นเนี่ยร่างกายเราจะพยายามปรับอุณหภูมิของเราค่ะให้อุ่นขึ้น นั่นหมายความว่าอุณหภูมิหรือร่างกายของเราเนี่ยจะมีการเผาผลาญที่สูงขึ้นค่ะ อากาศเย็นแบบนี้ก็มีส่วนทำให้เราหิวบ่อยหรืออยากรับประทานอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นะคะเพราะถ้าร่างกายใช้พลังงานสูงขึ้นเราก็ต้องการสารอาหารเข้ามาเพิ่มมากยิ่งขึ้น และประกอบกับช่วงอากาศเย็นจะไม่ค่อยไปไหนค่ะ อยู่แต่บ้านบางคนก็จะชอบหาอะไรรับประทาน ก็จะมีส่วนทำให้เราค่ะ ทานบ่อยขึ้นอาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ และอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ หาชาเขียวสมุนไพรมาดื่มสักหนึ่งแก้วนะคะ หรือช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกายเราสูงขึ้นได้อีกค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในชาเขียวเนี่ยยังจะมีส่วนช่วยในการลดความหิวจุกจิกระหว่างวันให้กับเราได้จริงค่ะทำไมชาเขียวถึงมีส่วนช่วยทำให้เราไม่หิวจุกจิกระหว่างวัน ก็เพราะว่าในชาเขียวเนี่ยเขาจะมีคาเฟอีนค่ะ แล้วก็ลดความอยากลดความหิวให้กับเราได้ คนที่ชอบติดหวานอยากกินขนมหวาน จิบชาไปเรื่อยนี่มีส่วนช่วยลดความอยากได้มากเลยค่ะและในชาเขียวเนี่ยเขามีส่วนช่วยในการเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายเราได้ยังไง ในชาเขียวมีคาเฟอีนค่ะ ซึ่งปกติแล้วคาเฟอีนเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญร่างกายเราอยู่แล้วค่ะ และในชาเขียวนะคะหลักๆแล้วเขาจะมีสารตัวนึงค่ะที่เรียกว่าคาเทชิน คาเทชินจะมีส่วนช่วยเร่งอัตราเผาผลาญให้กับร่างกายเราให้สูงขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ และในคาเทชินเนี่ยเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะคะ ช่วยชะลอความชราให้กับร่างกายเราลดการอักเสบให้กับร่างกายเราค่ะ และชาเขียวที่เจี๊ยบเลือกดื่มอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นชาเขียวสกัดของ Herbalife ค่ะ เป็นการสกัดแบบธรรมชาติค่ะ สกัดโดยการใช้น้ำร้อนค่ะ แล้วก็อาศัยการระเหยแล้วก็ตกผลึกเป็นผงชาค่ะ ชาตัวนี้ไม่ใช่ชาใบนะคะ แต่จะเป็นผงชาเขียวค่ะ ชาเขียวของ Herbalife เนี่ยสังเกตดูนะคะว่าชาจะไม่เป็นสีเขียวค่ะ แต่จะเป็นสีแดง เหตุผลเพราะว่าในชาเนี่ยเขาจะมีสมุนไพรอยู่ทั้งหมดสามชนิดค่ะ จะมีดอกกระเจี๊ยบค่ะ เมล็ดกระวาน แล้วก็ผงสกัดเมลโลค่ะ เป็นตัวปรับสมดุลธาตุในร่างกายของเราค่ะ ในชาเนี่ยจะละลายง่ายมากๆเลยค่ะ ถามว่าชาเนี่ยควรทานแบบร้อนหรือแบบเย็น ได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่ว่าชาเขียวสกัดของ Herbalife ถ้าทานแบบร้อนนะคะ หรือถ้าชาเนี่ยโดนความร้อนก่อน ประสิทธิภาพของชาจะสูงขึ้นค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบดื่มชาร้อนๆค่ะ ความร้อนเนี่ยแล้วแต่เราชอบนะคะ จะเติมเท่าไหร่ก็ได้ ที่เหลือเราก็เติมอุณหภูมิน้ำปกติลงไปค่ะ ตามที่เราชอบ ตอนเช้าเนี่ยแนะนำว่าดื่มเป็นแบบอุ่นๆร้อนๆตอนเช้า ประสิทธิภาพในร่างกายเราค่ะจะเผาผลาญสูงขึ้นดีตั้งแต่ตอนเช้าเลย ส่วนระหว่างวันนะคะ ถ้าอากาศร้อนเราสามารถชงแบบเย็นได้ค่ะ ก็คือเอาชาเนี่ยไปผ่านความร้อนก่อน หรือละลายน้ำร้อนก่อน แล้วเราก็ผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติ แล้วก็เติมน้ำแข็งเข้าไป ดื่มแบบเย็นๆนะคะ ในตอนกลางวันถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยสดชื่นมากๆค่ะและเจี๊ยบก็ดื่มชาตัวนี้ค่ะมาสิบปีแล้ว เจี๊ยบเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะ ก่อนที่เจี๊ยบจะออกกำลังกาย เจี๊ยบจะดื่มชาเขียวไปก่อนค่ะ เจี๊ยบจิบไปประมาณสักเกือบครึ่งแก้ว แล้วที่เหลือนะคะ เจี๊ยบจะเอาไปจิบค่ะ ระหว่างที่เจี๊ยบออกกำลังกาย ถ้าเราดื่มชาแล้วก็จิบชาระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ย ประสิทธิภาพการเผาผลาญร่างกายเราก็จะสูงขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าการเผาผลาญสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ และชาเขียวเฮอร์บาไลฟ์ตัวนี้นะคะเขายังได้ตราสัญลักษณ์นะคะทางเลือกผู้สุขภาพด้วยถามว่าชาเขียวแก้วนี้มีพลังงานแล้วก็แคลอรี่ไหมดื่มแล้วหลุด fast หรือเปล่าสำหรับคนที่ทำ ไอ เอฟ ชาเขียวมีพลังงานแล้วก็แคลอรี่ค่ะแต่แคลอรี่น้อยมากไม่ได้ส่งผลกระทบกับระดับน้ำตาลในเลือดของเราค่ะดื่มได้โดยที่ไม่หลุด fast คนที่ทำ ไอ เอฟ นะคะสามารถจิบได้ตั้งแต่เช้าหรือสามารถจิบระหว่างวันได้เลยค่ะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญยิ่งดื่มยิ่งดีค่ะหรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำตาลสะสมหรือไขมันสะสมในร่างกายเรานะคะการจิบชาไปเรื่อยตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยเพราะเขาจะช่วยลดความหิวจุกจิกให้กับเราก็จะทำให้เราค่ะลดการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่จำเป็นเข้ามาได้น้อยลงและนอกจากนั้นนะคะเขาไปมีส่วนช่วยในการเผาผลาญให้กับร่างกายเราค่ะการเผาผลาญที่สูงขึ้นก็จะมีส่วนช่วยในการลดน้ำตาลแล้วก็ไขมันค่ะ ชาเขียวตัวนี้นะคะไม่ได้มีส่วนประกอบของยาลดน้ำหนักเลยนะคะแม่เจี๊ยบก็ทานค่ะแม่เจี๊ยบอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะแม่ทานทุกเช้าเลยสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงมากๆใครที่มีผลกับการนอนนะคะหรือปกติแล้วดื่มชาไม่ได้เนี่ยลองมาดื่มชาตัวนี้ค่ะไม่มีผลกับการนอนหลับยากเลยนะคะในทางกลับกันนะคะการดื่มชาตัวนี้ในปริมาณที่เหมาะสมมีส่วนช่วยในการหลับค่ะทำให้เรานอนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะสมุนไพรสามตัวที่อยู่ในชานะคะจะเป็นตัวปรับธาตุในร่างกายเราค่ะเลยไม่ได้ส่งผลเสียกับการนอนหากเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมองหาชาดีๆสักตัวไว้ดื่มระหว่างวันอยู่เจี๊ยบแนะนำชาตัวนี้นะคะเป็นชาเขียวสมุนไพรของ Herbalife ค่ะซึ่งเจี๊ยบเป็นโค้ชสุขภาพของ Herbalife เจี๊ยบจะแนะนำวิธีการทานแล้วก็การดื่มที่ถูกต้องสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพหรืออยากควบคุมน้ำหนักค่ะใครที่สั่งซื้อชาไปทานนะคะดูแลติดตามผลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ